พามาเก็บผักบุ้งข้างทาง หาเก็บนำข้างทางเขาเจ้าตัดนะพี่น้อง ออกห่างๆ เด้อ เอฟซี อยู่ซุหม่องซุบ่อนมาเก็บผักบุ้งนำยายเม กองไว้ อ่อนๆ อยู่นี่ บุ้งเขาเจ้าตัดเนาะ เจ้าตัดเพิ่นก็ขึ้นนำทางสิพี่น้องจ้ะ แดด แดด อ่อนๆ อ่อนๆ อยู่พี่น้อง อ่อนๆ อยู่หั่น อ่อนหน่อยๆ อ่อนๆ โอ้ย คนเก็บอยู่เด้พี่น้องจ้ะ ฮ้อนแดด ใส่เสื้อแขนยาว แก้เสื้อกันหนาวออก กองไว้นั่น เบิ่งพี่น้องจ้ะ อ่อนๆ อยู่นี่ พุ่น หาเก็บอันอ่อนๆ เพิ่น มันตะขึ้น เขาเจ้าตัดเนาะ แกงส้มพี่น้องจ้ะ ฮ้อนละเก็บมาละทน หมาก็มาเห่าดีเนาะ อ่อนอ่อน พู้น คักบ่ หน่ออ่อนๆ อีแม่ข่อย มันตัดมันขึ้น เก็บใหม่ๆ เด้อ เอฟซี อยู่สมองผู้ล้วน เก็บผักบุ้งนำยายแม่อีก กองไว้ เหี่ยวก็ซ่างมัน เหี่ยวก็ไปลอกใบออกคือเก่านี่แหละ เก็บมุมนั่น เก็บมุมนั่น มันอ่อนอยู่เว้ย มาแต่สิขึ้น ปีหน้าพุ้นละจั่งสิได้เก็บอันงามๆ ขึ้นอันหน่อนางดิน ธรรมดาที่อันเพิ่นก็บ่แม่นยามเพิ่นดอกนี่พี่น้อง มันเบิดแล้วล่ะ เว้าแต่คำเก่านั่นแหละข้อยก็เลย เพราะว่ามันตัดเนาะ มันก็เลยมาขึ้น นี่เห็นบ่ อ่อนๆ กินได้เบิดนี่ นี่ต้นน้อยๆ ก็เลย แล้วเจ้ามาตัดมันก็ขึ้น เอาก็ไปลอกใบเพิ่นออก ใบแก่ๆ เพิ่นออก ลอกใบแก่ๆ เพิ่นออก เขาก็เอาอ่อนๆ แกงพี่น้อง กินได้คือเก่า แซ่บคือกันนั่นล่ะ ยังบ่ส้มหลาย กองไว้ มุมนี้เป็นใบ ใบเพิ่นบานแล้วเนาะ แม่นเบิดแล้วพี่น้อง มันกอง ดึงกอง ดึงกองแล้วเด้ จะมาหาน้ำเก็บเอา ฮ้อนแดด มุมนี้ มุมนี้ยังอ่อนๆอยู่เลย ไปหาเก็บอันที่มันบ่แดดพี่น้อง ลงไปมันแดดโพดแหม เก็บได้ ไปลอกออก ลางหม่องก็ยาวแล้ว ลางหม่องก็สั้นๆอยู่ เขาเจ้าตัด สิตัดบ่พร้อมกันเบิ่งทรงพี่น้องจ๋า ผักบุ้งหน้าแล้งก็เป็นจั่งซี้แหละ ลวกกินกับป่นกับแจ่วก็ได้เด้อพี่น้อง แล้วแต่ผู้มัก แต่ว่าข้อยมักแกง ลวกข้อยก็ลวกอยู่ คันบ่ปานใดพี่น้องนี่ ก็สิมักไปแกงส้ม แกงแบบอีสานบ้านเฮา ต้มน้ำถิ่มซะก่อน พุ้นนะ อันแดดเนาะพี่น้อง จนว่าเหลื่อมตา จะเขากองไว้ใส่แน่บุนี่ เหี่ยวเบิดเลย ฟ้าวเก็บ พันธุ์แดงเลย พันธุ์สีแดงเอาอยู่มุมนี้ก็สิพอแล้วนะ เดินนี่ก็พอแล้ว ที่แรกไปเก็บอยู่ทางพู้น ทางพู้นน่ะ โอ้ย มันบ่หลายปานนี้ นี่น้อยหนึ่ง มันย่างขึ้นมา ขึ้นมา เอา ทางนี้ก็มีต้นนี้วะ ได้มาเก็บตื่มกันอีก บ่ได้มาทางนี้โดนเนาะ ดึงเอาดึงเอาซาวเอาซาวเด้อพี่น้องข่อยฮ้อน <laughs> อ่อนๆอยู่ ลิใบแก่ๆเพิ่นออกนี่ ผัดแกงโลดลวกโลดนี่ ผักบุ้งหน้าร้อนกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บต่างกันอยู่เด้ กินแซ่บต่างกันอยู่จ้ะ แกงใส่ปูใส่ปลาแกงส้มใส่ไก่ใส่หมูใส่กุ้งใส่หอย แซ่บ ว่ามันก็ขึ้นสูงกับต้นแก่ก็กินบ่ได้ดอก ซ้ำนี่ก็กินได้พอกินได้อยู่นี่ งามคัก ขึ้นมาเทิงนี่ นี่ สาวเด้อเด้อ โอ้ยพุ่นน่ะเอามุมนี่ก็สิพอแล้วพี่น้องจ๋าฮ้อนแฮงแล้วบัดนี้ ได้หลายแล้ว อ่อนๆอยู่นี่พี่น้องนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อ FC ที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy ขอบคุณทุกน้ำมกน้ำใจจ้ะ ยายแม่ก็สิพอแล้วบัดนี้ หอบใส่ถุงปุ๋ยหาบเมียอีกคือเก่าแล้วบัดนี้ ยายแม่ก็บรรยายหยังบ่เป็นดอก เฮ็ดไปตามสไตล์ของยายแม่นี่แหละ แดดแดด ตามสไตล์ของยายแม่บรรยายหยังก็บ่เป็น <laughs> ปาดเด็กน้อยหรือเด็กน้อยโลดที่ทักที่เฮียอยู่นี่ มันอ่อนดีเนาะ หักดังเปาะเปาะเปาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง พุ่นเหี่ยวเบิดแล้วพุ่น เหี่ยวเบิดมันตากแดด เฝ้าเก็บขึ้นไปก่อนเพราะมันเหี่ยวแล้ว เหี่ยวคักโพด เหี่ยวอีหลีอีหลอนี่ เพราะมันแดดพี่น้องจ๋า เก็บใส่ตากแดดคักแน่เนาะ ต้นอ่อนๆ ฟ้าวเก็บ เก็บแบบมาราธอนนี่นี่ ดึงว่าง ดึงว่างได้ไหม แดดกล้าคักปานนี้ก็เหี่ยวเบิดแล้วเนาะ ก็บ่งามแล้ว นะ ว่าสิพอว่าซั่น เออ พออีหลีละ อีต้นผักบุ้งข่อยเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้องจ้า พุ้น ป๊อปๆ แป๊บๆ อยู่พุ้น พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้อง สวัสดีจ้า พุ้น เหี่ยวไปเบิดแล้วพุ้น มันแดดคักพี่น้องจ้า พุ้น เทิงพุ้น กินสดๆ ต้องมาหาเก็บจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ ได้กินอยู่นี่ ผักบุ้งฝรั่งน่ะนี่ เพราะว่าอยู่บ้านก็มีพี่น้อง มันน่ะบ่สดเนาะ แช่ตู้เย็น ถ้าเฮาสิกินสดๆ เฮาต้องมาหาเก็บเอาที่เขาเจ้าตัดน่ะพี่น้อง มันบ่มีหน้าเพิ่นแล้วเนาะ เบิดน้ำเพิ่นแล้วเด้ พุ้น นี่ อ่อนอยู่นี่ กินสดๆ ต้องหาเก็บจังซี่น่ะ เขาเจ้าตัดนี่ ข้างทางนี่ หน่อน้อยๆ จังซี่พี่น้อง นี่ ผักบุ้งหน้าแล้งก็เป็นจังซี่แหละจ้ะ นี่ เขาเจ้าตัด นี่ เพิ่นตัดแล้วก็ขึ้นจังซี่นำหนทางนี่พี่น้องจ้ะ โอ้ย ไปกินสดๆ จังซี่นี่ เคลียร์เอาหน่อเพิ่น โอ้ย ข่อยมาป่ามื้อนี้ข่อยก็บ่ได้เอามีดมานำพี่น้อง ข่อยลืม บ่แม่นหยังดอก สดๆ เลย อยู่บ้านก็มีอยู่พี่น้อง มันบ่สดเนาะ เฮาแช่แข็งไว้ตั้งแต่เพิ่นออกใหม่ๆ พุ้นน่ะ นี่เขาเจ้าตัดแล้วบัดนี้ ขึ้นนี่ กินได้นี่พี่น้องนี่ นี่ดิ บุ้งฝรั่งหน้าร้อนพุ้นน่ะ ต้นใหญ่เพิ่นพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง มันแดดหลายเพิ่น เพิ่นเฒ่าแล้วเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ ต้นเฒ่าเพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ แก่แล้วนี่ เฒ่าแล้ว หาเบิ่งพี่น้อง ย่างนำกัน นี่ มันไปกันเลาะเลาะเลาะออก แกงเลย พอเป็นสุดเนาะ แกงส้ม เอามาแล้วก็หิวข้าวเลยเด้บาดนี้พี่น้องจ้า คิดพ้อยามเพิ่นออกหลายๆเนาะพี่น้อง ได้เรียกเอา เบิดหน้าเพิ่นแล้วเด้ หน้าร้อนแล้วนี่ ไปแกงส้ม แซ่บ สดๆจั่งซี้ พุ้นนะพี่น้อง กอเพิ่นนะ ต้นเฒ่าเพิ่น ต้นแก่เพิ่นนะ โอ้ย พุ้นนะ แม่นเบิด ข้างทางนี่ พุ้นหน่อหนึ่ง เอา เก็บนำกันพี่น้องจ๋า หาเบิ่ง พุ้นนะ ได้แกงส้มผักบุ้งสดๆแล้ว มื้อนี้ยายเม เขาเจ้าตัดพี่น้อง บ่ตัดบ่ขึ้นดอก เพิ่นตัดนี่นะจ๊ะ นี่สายทางนี่เพิ่นตัด ย่างเบิ่งนี่ นี่หน่อหนึ่ง เห็นแล้วจั่งได้เปิดสู่เบิ่งพี่น้อง โอ๊ย ถุงปุ๋ยก็ตั้งบ่อยู่ เด้อ เอฟซี มาเก็บผักบุ้งก่อน หน้าฮ้อนนำกันจ้า ไปแกงส้มพุ้น ไปแกงส้ม สดๆก็แซ่บตัว เฮาเอาอันไปแช่ อันเอาไปแช่ตู้แข็งนะพี่น้อง สิเว้าสู่ฟังเนาะ ข้อยเอามาแกงแล้วบ่แซ่บแหม เว้าอีหลีเถาะ บุญบาป เป็นจั่งใดบุ เป็นแข็งๆเหนียวๆ ขนาดหน่อนางดินนี่พี่น้อง ข้อยย้านข้อยได้เอาออกถิ่มเบิดอยู่ บ่แซ่บแหม ข้อยเอามาแกงเบิ่งแล้วถุงหนึ่ง ข้อยเฮ็ดไว้ถุงละครึ่งกิโล ถุงละโลก็มี โอ้ย บ่แซ่บพี่น้อง ข้อยเอาแช่แข็งไว้แหม เว้าก็สาธุเนาะ บ่เป็นตากินแหม เป็นจั่งใดบุล่ะ แล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะเนาะ แต่ว่าสำหรับข้อยว่าบ่แซ่บพี่น้อง เอาไปแช่แข็งน่ะ จักเป็นจั่งใดบุล่ะ ว่าข้อย หม่องใดเพิ่นตัดนี่ข้อยสิหาเก็บแกง คือจาก เอาไปลวกไว้แล้ว ลวกแล้วก็เอาใส่ตู้ธรรมดาไว้ก็ได้ บ่ต้องไปเข้าตู้แข็ง สำหรับยายเมว่าบ่แซ่บเด้อพี่น้อง แช่ตู้แข็งแล้วบ่แซ่บ จักเป็นจั่งใดบุล่ะ ข้อยย้านข้อยได้ขนถิ่มเบิดอยู่ ประมาณ 10 กว่าโลพุ้นล่ะอยู่ในตู้แข็งหั่น เอามาแกงเบิ่งแล้วบ่แซ่บ น้อยข้อยก็สิเอา แกงส้มกินพี่น้อง พอมันสดเนาะ นี่ พุ้นน่ะ น้อยเขาก็จะเอา ก็เป็นจั่งซี้ละผักบุ้งหน้าแล้ง มันบ่แม่นยามเพิ่น คันเพิ่นบ่มาตัดก็บ่ออกเด้เพิ่นตัดซื่อๆเด้ก็สิออกนี่พุ่น แต่สายทางพุ่นพู้นถ่ายเบิ่งพี่น้องพุ่น ในป่าพุ่น เขาก็สิพาเก็บพุ่นละพี่สุดพุ่นละพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เด้นี่ เด้อ FC มาเก็บผักบุ้งฝรั่งนำกัน เอิ้นอีกก่อน ผักบุ้งหาฮ้อน นี่มันเป็นจั่งซี้ล่ะนี่ นี่ยอดนิดหน่อยนี่ นี่ หลายเติบอยู่เด้ส่วนนี้ส่วนไปสุดพุ่น หมอใหญ่เติบอยู่เด้นี่ นี่หน่อแดงๆนี่เห็นบ่นี่พี่น้องจ้ะนี่ ฝรั่งยืนเบิ่งบ่เคยเห็น คนไทยเฮ็ดอีหยังก็สิว่าแล้วเนาะ บ่ถามเฮายืนเบิ่ง ก็ยิ้มแล้วก็ไป เก็บผักวัชพืชที่กินได้ <laughs> ตัวนี้ไปเก็บ บุ้งหน้าแล้ง บัวแล้งน้ำคือเพิ่นว่าหั่นบ่ เดี๋ยวเบิ่งหน่อนี่หน่อแดงๆนี่พี่น้อง หน่อนางดิน ปล่อยซะเอาบ่ได้ดอก ข่อยมาป่ามื้อนี้ข่อยลืมมีดพี่น้องจ้า ธรรมดามีดข่อย บ่ได้ ออกจากถุงข่อยเอาไปล้างข่อยไปเก็บผัก ล้างแล้วก็เลยลืมเอา ใส่ในกระเป๋าไว้คือเก่า เด้อ FC เอิ้นอีกก่อน สิได้กินแกงผักบุ้งสดๆแล้วนี่ พุ่น แดงๆ ผักบุ้งหน้าเลิศหน้าร้อน คือยอดผักบุ้งบ้านเฮาอีหลีเด้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาก็เลย <laughs> หนอดหน่อยจังซี่คือคักคือแน่ โอ้ย พุ่น หลายอยู่เด้ล่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ก็ได้เก็บอยู่เด้ บ่ต้องไปลอกยากฮอดบ้านตัดแต่ใบเพิ่นออก ตัดแกงเลย แกงส้มใส่ปลาแซ่บ ลวกน้ำถิ่มซะก่อน แช่น้ำไว้จักหน่อยแล้วเราก็จั่งแกงพี่น้อง ลวกน้ำถิ่ม พุ่นน่ะกอใหญ่เพิ่นถ่ายเบิ่งอีกก่อนพุ่น ลำใหญ่เพิ่นโอ้ยตอนซ่อน หน่อหนึ่ง น่ะ ลำใหญ่เพิ่นเป็นสิพี่น้องพุ่นน่ะ พอยพอดีนี่ลำเพิ่นนี่ พุ่นน่ะคือจั่งลำอ้อยลำอีหยังนี่ เก็บเอาดอนนี่ก็สิพอแล้ววะได้หลายเติบแล้ว โอ้พุ่นน่ะหลายเติบตัวปลานี่ เก็บรัวๆเลยนี่ ไว้ ตัวนี้นอนนี่เอา ได้กินก็ดีแล้วเนาะพี่น้องจ้า สดๆจังสิ มันก็บ่งามปานใดแล้ว ก็สร้างยังดีกว่าบ่ได้กิน บ่งามข้อยก็เก็บ ของไว้ ของสดมันอร่อย อร่อยเด้พี่น้องของสด <laughs> บ่คือเราไปแช่ตู้ไว้เอามากินบ่แซ่บ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง FC อยู่ซุหม่องซุบ่อนที่เขามาเบิ่ง Melly Happy เก็บอัน ผักบุ้งฝรั่งหน้าร้อน ขอบคุณ FC อยู่ซุหม่องซุบ่อนที่บ่ถิ่มบ่ปาจ้ะ ขอบคุณทุกน้ำมกน้ำใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง <laughs> พู้นน่ะ ได้หลายเติบอยู่ มามุมนี้ก็เลย ป้านี่ ตื่มกัน